โอ้ไม่ ฉันถูกลักพาตัวมาอยู่ที่ไหนเนี่ย หายใจไม่ค่อยออกเลยเฮ้ยนี่ประตูนี่นะ เอ้า มันล็อกทำไงดีอะต้องหาอะไรมาแงะประตูบานนี้อ๋อไม่มี ฮะ นี่อะไรอะโอ้แงะได้ปะลองแงะดิโอ้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับท่านผู้ชม อ้าว นี่ปุ่มนี่หว่าทำไมเราตาถั่วอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอ้ยทำไมที่นี่มันมืดแล้วเหม็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยวินี่ป้ายอะไรอะ ประตูบานนี้ต้องการพลังงาน เราต้องซ่อมเครื่องปั่นไฟบนชั้น2อ๋อ แล้วเราถึงจะได้กุญแจดอกทองนั่นใช่ไหมอะ โอเค เดี๋ยวเรานี่ไปหาเครื่องปั่นไฟแล้วก็ซ่อมมัน และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน map Granny 3เป็น map ไขปริศนาเอาชีวิตรอดจากคุณยายแกรนนี่และแกนปานะครับโอเคตอนนี้เหมือนไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้เลยฮ่าฮ่าจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่เราต้องย่องเบาและก็ยกเขาให้หมดบ้านครับโอเค อึดมองซ้ายมองขวา เราต้องหาทางออกก่อนครับว้าว my god นี่มันกับดักนี่นะโอ้โหเหยียบเข้าไปนี่ไข่หลุดเป็นพวงๆแน่นอนโอ้ยนี่บ้านของคุณยายแกนนี่บ้านหลังใหม่นี่นาโอ้มีรถด้วยครับเอาล่ะเราต้องหาทางออกโอ้นี่ไงทางออกโอ้ยมีบ่อน้ำตรงนี้อ่ะแล้วเราจะข้ามไปยังไงอ่ะโอ้ยทำไงดีอ่ะทำไงดีท่านผู้ชมอุ้ยตรงนี้มีป้ายเขาบอกว่าเห็นแท่นหมุนสีน้ำตาลไหมเราต้องหาคันโยกมาเสียบแล้วก็หมุนหมุนหมุนโอเคเรารู้ทางออกแล้วว่าทางออกอยู่ตรงไหนแล้วเราจะหาคันโยกตรงไหนอ่ะโอ้ เราต้องเข้าไปในบ้านอีกรอบนึงล่ะครับท่านผู้ชม เอาล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าในบ้านหลังเนี้ยจะเจอใครหรือเปล่านะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เปิดประตูชวบ โอ้ไม่มีใครอยู่แฮะโอ้ my god เราเจอแฮมเบอร์เกอร์ดึงดึงโอ้โหหยิบไม่ถึงอ่ะขาเราเตี้ยสั้นเกินอ่ะทำไงอ่ะในนี้มีอะไรไหมโอ้ มีกล้องกวดใจ กินก้อนกรวดเหรอโอ้ยก้อนกรวดมันกินไม่ได้ ต้องหาคันโยกเพื่อที่จะไปเปิดตรงสะพานนั่น เฮ้ย ตรงนั้นผมขาวๆใส่เสื้อสีขาวใช่คนหรือเปล่าอะฮะมาทางนี้แล้วหวัดดีครับ คือว่าผมถูกจับตัวมาครับโอ้โหถือสักกระเบือและเลือดอาบโอ้ไม่ วันที่สอง อ๋อ ปล่อยหัวปล่อยหัวปล่อยหัวจังเลยโอ้ยถูกฟาดกระบาลจนได้โอ้ยเรามาเจอกับแกนนี่ครับผมเฮ้ยไงดีเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วก็เปิดกรงนี้เอากุญแจดอกทองครับเราต้องหาเครื่องปั่นไฟแล้วเครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงไหนอะโอ้ยทำไงดีล่ะท่านผู้ชมโอ้ยสติแตกสติต้องมาสติต้องมาห้องนี้มีเครื่องปั่นไฟไหมไม่มีโอ้ยมีแต่ที่เหยียบกับดักโอ้ยแล้วในนี้ล่ะไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้ <laughs> เจ้าหนูจะหนีไปไหนจ๊ะโอ้ยหนีจากยายยังไงล่ะครับโอ้ตายไปของตกด้วยนะครับท่านผู้ชมเวลาเล่นก็ต้องระวังด้วยแหมจะไปไหนจ๊ะเด็กน้อยก็ไปจากยายดิครับ <laughs> หัวละละโอ้ my god โอ้ยลุงนี่แน่นี่แน่โอ้ยอย่าเล่นปืนดิครับเดี๋ยวหนูตาย วันที่สาม โอ้ยปวดหัวปวดหัวมากเลยโอ้ยเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่เราต้องรีบไปหาของครับผม และเรานี่จะต้องหาคันโยกแล้วก็หาไปที่เครื่องปั่นไฟแล้วที่เครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงไหนกันหรือว่าจะอยู่ชั้นสองที่ตาลุงแก่หัวล้านนั่นอยู่ต้องใช่แน่ๆต้องชัวร์ป้าบ ว่าไงไอ้หนู แกเข้ามาบ้านฉันเหรอโอ้ยไม่ใช่เข้ามาคุณยายจับตัวมาต่างหากแล้วใครอยากจะมาโอ้ยเอาละเราก็ต้องเดินไปซิกแซกซิกแซก ไอ้หนูมันนี่เดี๋ยวนี้นะโอ้ยเรื่องอะไรจะไปล่ะอันนี้เขาบอกว่าต้องหาไม้มาพาดตรงนี้เราถึงจะเดินทางไปต่อได้โอ้ ตรงนี้บ้านผุพังอะครับตรงนี้เขาบอกว่าให้หาน้ำมันเหรอมาใส่เครื่องปั่นไฟโอ้เจอแล้วเครื่องปั่นไฟแต่ไม่มีน้ำมันเราต้องไปหาน้ำมันและน้ำมันมันอยู่ไหนวะโอ้ เอาละค่อยๆย่องค่อยๆย่องตาลุงแก่รู้สึกว่าจะถูกประตูหนีบไข่นะครับเดินออกมาไม่ได้เอาละอันนี้เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปบนหลังคาเหรอ โอ้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้อยู่โอ้บอกเสร็จสรรพแบบนี้ก็รู้หมดเลยมันก็ไม่ใช่ไขปริศนาดิครับโอ้ยเอาละเราก็ต้องเดินไปปุ๊บปั๊บปุ๊บนี่ เดินขึ้นบนหลังคาอึดอักอึดอักโอ้ my god เราเจอบางอย่างอย่างที่เขาเขียนเอาไว้จริงๆด้วยนั่นก็คือถังน้ำมันครับ ได้ถังน้ำมันแล้วโอ้ เอาล่ะเดี๋ยวเราถังน้ำมันนี่ไปใส่เครื่องปั่นไฟก่อน นี่ต้องปีนบันไดลงไปรู้สึกว่าแมปนี้ก็ทำออกมาดีมากๆเลยนะครับก็เป็นของน้อง gaming ทีวีนั่นเอง เราได้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ยัดใส่นี่เลยน้ำมันเรียบร้อยละจากนั้นเดี๋ยวเรานี่ก็ต้องไปหาไม้ครับผม ไม้มาวางไว้ข้างบนพาดไว้ข้างบนแล้วไม้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเจ้าเด็กน้อยอยู่ห้องนี้หรือเปล่าหมามะมาให้ฉันฟาดหัวกระบาลแกซะดีๆเรื่องอะไรล่ะอย่าเข้ามานะโจรสู้นะจะบอกให้โจรมือสั้นแต่ต่อยหนักนะจะบอกให้ แกจะต่อยฉันเหรอจ๊ะเจ้าเด็กบ้า โอ้ยโอ้ยกินได้ปะเนี่ยโอ้โหเวลานี้เรายังจะห่วงเรื่องกินอีกเราต้องออกไปจากที่นี่โอ้ยแล้วไหนล่ะไม้อะไม้มันอยู่ไหนอะอ้าวยายเป็นอะไรเป็นลมแล้วเหรอโอ้โหนี่แน่นี่แน่เป็นลมแล้วใช่ไหมนี่แน่นี่แน่เจ้าเด็กบ้า โอ้ยยายครับอย่าเพิ่งทำร้ายผมเลยครับยายแก่แล้วเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวหักนะคะถ้าเดินตามผมมานะครับ เอาละเอ้ยอะไรอะแท่งเหลืองๆนี่คือแท่งอะไรไหนลองหยิบมาสิ โอ้หยิบได้ด้วยโอ้นี่มันคือแท่งไม้ครับผมใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้เราเจอแท่งไม้แล้วโอเคเดี๋ยวเรานี่อ้อมไป เข้าอีกทางนึงดีกว่าโอ้ดูคุณยายกับคุณตาดิมีซักผ้าตากผ้าด้วยตรงเนี้ย โอ้ ทำออกมาได้สวยมากๆเลยเนาะแบบเนี้ย โอเค เข้าทางหน้าต่างได้ไหมเฮ้ยหน้าต่างปิดเข้าไม่ได้ เราต้องเข้าทางอื่นครับผมเข้าทางไหนอะโอ้โหเดินมาตั้งไกลเข้าทางหน้าบ้านครับผมโอ้เอาละค่อยๆย่องค่อยๆย่องอืด เข้ามาเรียบร้อยละเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันครับ กระดึบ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 ค่อยๆย่องและระวังประตูไว้ให้ดีเผื่อคุณตามาตาเอเราจะซวยเอาได้ เจ้าเด็กบ้าแกลงมาเดี๋ยวนี้เรื่องอะไรจะลงล่ะครับเด่ๆๆแน่จริงก็จับให้ได้ดิครับเอาล่ะอุ้ยตรงนี้มีผู้พันกระโดดอึดเรียบร้อยในกล่องนี้มีอะไรไหมโอ้มีก้อนหินเอาไว้ปาหัวคุณยายครับผม เข้ามาตรงนี้ดูซิว่ามีอะไรเหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม โอ้ เราได้แล้ว ในที่สุดเราก็ได้ที่หมุนหมุนหมุนแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเรากระโดดตรงนี้โอ้โห ทำไมไม่รู้จักซ่อมพื้นบ้างเนี่ยดูเด็โวชะโอ้ยถ้าเดินไปนี่ ไม่รู้ทางขาแข้งหักพอดีโอ้ยเดิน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 นั่นแน่แน่แน่คุณตากำลังมอง เด็ดเด็ดเด็ดจริงก็จับไม่ได้เด้ขอตีสักทีหนึ่งโอ้โห ถืนตีอีกรอบหนึ่งเจอปืนยิงแสกหน้าแน่ๆเลยโอ้ยทำไมต้องเล่นปืนกันด้วยเนี่ยโอเคเราก็ลงไปเอา กุญแจดอกทองครับผมโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ เราได้กุญแจมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่ากุญแจดอกสีทองดอกนี้แหละที่ทำให้เรารวยเฮ้ยไม่ใช่ดิเราจะเอากุญแจไปไขประตูนี่นะและตอนนี้นะคะท่านผู้ชมจุนก็ได้ของมาครบแล้วโอเคแล้วเราก็ไปหาทางออกไปจากที่นี่กันเถอะครับคืนอยู่ต่อไป กลายเป็นอาหารของคุณตาคุณยายอย่างแน่นอนเลยเอาละไม่เลยเสียบเข้าไปปุ๊บโอ้โห มีบันไดที่เทคโนโลยีจริงๆเลยฮ่าฮ่าลาก่อนครับคุณตาคุณยายเราค่อยมาเที่ยวใหม่นะครับเน่ไขประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาล่ะแล้วออกไปสู่อิสรภาพกันดีกว่ายาฮู
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ